สิ่งของสิ่งนี้เนี่ยติดตัวบุญพามาตั้งแต่บุญพายังเป็นเด็กอยู่เลย ถ้าหญิงรักกระหม่อมฉัน ก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีๆนะพี่ยะค่ะ
เธอจะให้อะไรหญิงละจ๊ะ
สิ่งของที่กระหม่อมฉันจะให้ นั่นก็คือ แหวนวงนี้พี่ยะค่ะหญิงได้โปรด รับไปด้วยพี่ยะค่ะ
แหวน
ใช่พี่ยะค่ะ
มาแล้วครับเจ้ากลมนินชกุ้งเจ้ากุ้ง
แหวน
โทษผม นินชกุ้งมองเห็นแหวนนะครับตอนนี้
เฮ้ย
ได้ยินไหมน่ะ
มึงได้ยิน กูก็ได้ยิน
ได้ยิน
มึงได้ยินว่าอะไร
ไอ้พาจะให้หลวงปู่แหวน
มึงนี่แล้วมึงอะ
ร้องไห้ทำไม ไม่ดีใจอ่ะ
ไอ้พาจะพาเอาหญิงไปเที่ยวบางแสน
ไปใหญ่มึงก็ไปบ่อยอะสิท่าฮะเอ๊ะกูเห็นไอ้พาให้แหวนองค์หญิงกูคิดว่าแหวนวงนั้นต้องมีความหมายอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะดักปล้นไอ้พาและเอาแหวนมาไปเอามา
องค์หญิงเป็นอะไรนะพี่ยะค่ะ
บุญพา
ทำไมดูองค์หญิงเศร้าๆกระหม่อมฉันให้แหวนทำไมไม่เห็นดีใจเลยหรือว่า มันถูกใช่ไหมเลยไม่ดีใจอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น
อย่างว่าเราเป็นแค่เด็กวัดจะหาอะไรที่ไหนแพงๆมาให้องค์หญิงได้นะพี่ยะค่ะ
นี่บุญพาเธออย่าคิดแบบนั้นสิจ๊ะ แต่ที่หญิงจะบอกเธอ ถ้าเธอมีแหวนวงนี้ เราทั้งสองคนก็คงจะรักกันไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เอาแบบนี้นะ เธอเก็บแหวนวงนี้เอาไว้ และพรุ่งนี้เช้าเธอจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเธอเองเก็บไว้ก่อนนะ
ก็ถ้ามีอะไรองค์หญิงก็บอกกระหม่อมฉันตอนนี้เลยไม่ได้หรอพี่ยะค่ะ
นี่ทำไมถึงดื้อแบบนี้เนี่ยฮะ บอกให้กลับไปก่อนไงเก็บไว้ให้ดีนะ เก็บไว้สิ
ก็ บอกกระหม่อมฉันก็ไม่ได้
พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันนี่ออกไปได้แล้วเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
เช้า ไม่ตื่นหรอกเช้าอ่ะ ก็นอนเช้าจะไปตื่นเช้าได้ไง
นี่
แล้วเอาไงล่ะพี่ยะค่ะ
ออกไปได้แล้ว
เอ้า ไล่กันดื้อๆแบบนี้กระหม่อมฉันกลับคนเดียวไม่ได้หรอกดึกป่านนี้แล้ว กลัวเจอผี
กลัวเจอผีที่เวลามานี่ไม่เห็นกลัวอะไรเลย
ก็ตอนมายังค่ำๆอยู่เลยตอนนี้ดึกมากแล้วพี่ยะค่ะ
งั้นรออยู่ตรงนี้นะ
ก็ให้ใครไปส่งกระหม่อมฉันเลยพี่ยะค่ะองค์หญิง ใครก็ได้
พี่จันแจม พี่จันแจมเร็วๆเข้าสิ
มาแล้วครับ
ไม่มีใครที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
ดีที่สุดในเมืองแล้ว
โอ้โห
เพคะ
ดีจัง
นี่
มาแล้วเพคะ
พี่จันแจม
เพคะ
ที่เรียกมาเนี่ย หญิงจะให้ไปส่งคนให้หน่อย
โอ้ยตายแล้วดึกป่านนี้ไปส่งใครเพคะ
ก็นี่ไง
ว้าย มาได้ไงเนี่ย
ตกใจอะไรแล้วก็จะมาช่วยนี่ไง
โอ้ยน่ารักมาก
พี่จันแจม
มาขอนี่จัดงานแต่งงานเราไงพี่ยันเจิด
โอ้ยพูดอะไรเนี่ย
ไปส่งบุญพาให้หน่อย
ได้เพคะ
และดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเพคะองค์หญิง
รีบกลับมาอย่าให้ใครเห็นนะรู้ไหม
เพคะ
สวยพอๆกันเลยเนาะ
นี่
ไม่ยากค่ะ
เอาแล้ว
ให้แน่นๆนะพรุ่งนี้เช้ารีบมานะรู้ไหม
ได้ค่ะองค์หญิง
ดูแลตัวเองด้วย
บอกก่อนไม่ได้เหรอ
เก็บไว้ก่อนเถอะนะ
ห่วงเพคะองค์หญิง
อดทนแล้ว
ไปเร็วๆเข้า
เดินได้ไหม
ไปโอ๊ยไม่ได้บ๊ายบายเร็วๆกลับบ้าน เร็ว
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง